และถามถึงโปรเจกต์วันนี้ก่อนเลยครับเริ่มที่เจ้าของโปรเจกต์ก่อนเลยครับสองคน
ครับ
ครับผม วันนี้นะครับผมเรามาเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Newtamins นะครับกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า
ครับผม
Maxi Plus ครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Blooming Boss นะครับ Presented by Newtamins ครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับผมก็จะบองบอสเนี่ยเตรียมโชว์มาให้แฟนๆได้เห็นกันเยอะมากๆเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ต้องถามถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับ Newtamins เป็นยังไงฮะสำหรับคำว่า Newtamins
จริงๆแล้วเนี่ย Newtamins นะครับก็คือมันเป็นส่วนผสมกันแล้วกันครับระหว่างแบบ New Generation นะครับเป็น New แบบยุคใหม่นะครับร่วมกับวิตามินนะครับก็เลยเกิดขึ้นเป็นแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
Newtamins ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวแรกเนี่ยก็คือ Maxi Plus นะครับซึ่งเจ้าตัว Maxi Plus นะครับก็คือเป็นวิตามินผิวกระจกเนี่ยแหละครับที่เราทำออกมาเพื่อที่จะช่วยดูแลผิวของคนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ได้มีเวลาเหมือนที่โปได้แจ้งไปตอนแรกว่าไม่มีเวลาแบบด้วยไลฟ์สไตล์นะครับก็เลยรู้สึกว่าพยายามทำใน1เม็ดเนี่ยให้มีในเรื่องของการดูแลผิวกระจ่างใสลดสิวชะลอวัยต่อต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พวกนี้ครับคือเรารวมไว้หมดในเม็ดเดียวมันก็จะประหยัดเวลาที่เราต้องแบบว่าไปกินวิตามินหลายๆเม็ดอย่างเงี้ยนะครับผม
ใช่ครับผม
ทำไมถึงเลือกน้องบอสมา
ทำไมถึงเลือกน้องบอสเอาจริงๆตอนแรกอ่ะคือเยียต้องการพรีเซนเตอร์ที่เป็นผู้ชาย
อืม
แล้วเหมือนเยียรู้สึกว่าเอ้ยเยียทำกับน้องบอสอะค่อนข้างบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าบอสเนี่ยสามารถ present กับ branding ของเราได้แล้วผิวน้องดีมากๆครับผมแล้วก็ได้มีการให้น้องเนี่ยได้ทดลองกินก่อน
ใช่ครับ
น้องกินจนหมดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน้องทดลองกินจริงแล้วคือเห็นผลคือคนรอบตัวน้องก็เริ่มทักว่าเฮ้ยทำไมผิวดีจังทำไมแบบดูกระจ่างใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้มีการคุยกับน้องบอสว่าเอ้ยสนใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันไหมของแบรนด์ Newtamins น้องก็บอกโอเคครับน้องบอสสนใจเราก็ได้มีการแบบให้น้องมาทำกับแบรนด์ของ Newtamins ครับ
ครับ
ความรู้สึกบอสแรกครับลูก
ครับผม
เป็นไงครับพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกด้วยกับเรื่อง Newtamins ด้วย
ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่นิวเยียร์กับพี่โบนะ <laughs> ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกที่เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวด้วย
ครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าเอาจริง ๆ คืออย่างที่พี่นิวเยียร์บอกไป คือเรารู้สึกว่าเราทานวิตามินตัวเนี้ยแล้วมันเห็นผลกับตัวเราจริงๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เรารับแล้วกันเพราะว่าเราเป็นคนที่ลองใช้เองด้วย
ใช่ครับ
มันเห็นผลอะไรที่ชัดเจนมากครับบอสหลังจากที่ได้ทดลองทาน
ที่ชัดเจนใช่ไหมครับผมคือปกติแล้วอ่ะ เวลาผมทำงานใช่ไหมเวลาพักผ่อนมันก็จะน้อยลงด้วยเนาะต้องนอนดึกบ้างอะไรบ้างทานข้าวไม่เป็นเวลาบ้างอะไรเงี้ยครับผมคือก็จะมีปัญหาผิวแบบผิวแห้งบ้างหรือผิวไม่ชุ่มชื้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้ลองทานวิตามินของพี่นิวเยียร์นะครับผมแล้วก็ควบคู่ไปกับการดูแลตัวเองเช่นออกกำลังกายแล้วก็
อืม ใช่ครับ
พักผ่อนนอนหลับแล้วการดื่มน้ำให้เยอะอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ดื่มน้
เราทำควบคู่ไปมันเห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยแล้วหน้าผมก็แบบ อย่างที่พี่นิวเยียร์บอกดู
ำดูไบรท์ขึ้นดู
ดูมีออร่าใช่
bright ขึ้นดูมีออร่าขึ้นแล้วก็
ถึงแม้ทำงานหนักแต่หน้ายังไม่โทรมครับ
ครับ
ใช่
ผม
ใช่ครับ
โอ้ใช่ครับ
ทีนี้พอเราได้มาทำงานกับทาง หน่องไปแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่บอกมาได้ว่ามาแบบ
ครับผม อ๋อนี่รู้สึกสนุกมากเลยครับผมทำงานคือพี่โบกับพี่นิวเยียร์เนี่ยเขาก็จะแบบเป็น เขาจะ take care เนาะดูแลเราแบบดีมากๆเลยครับผมจะถามว่าเอ้ยน้องบอสอยากได้อะไรไหมน้องบอสติดตร่งไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่ครับ
ครับผมรวมถึงในภาพของการทำโชว์ในวันนี้ด้วยครับก็จะถามว่าเอ้ยเพลงนี้โอเคไหมทำโชว์อย่างนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
เมื่อกี้พูดบนเวที เมื่อกี้มีบนเวทีแย้มมาที่นึงว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษต่อไปกับบอสอีก
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจะเป็นโปรเจกต์ของแคมเปญของแบรนด์
ครับ
Newtamins ที่ทำกับน้องบอสนะครับผมก็คือจะมีการแบบไปทริปกันนะครับผมของน้องบอสชื่อทริปว่า Boss See You นะครับผมก็จริงๆรอติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้ผ่านทาง
บอสซี ยู
Instagram Newtamins แล้วก็ X Twitter นะครับผม Newtamins @th ครับผม
จริงๆถ้าเกิดมีคนสนใจเรื่องเรือหนึ่งจะสั่งซื้อหาซื้ออะไรได้ที่ไหน
สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง IG Newtamins นะครับผมหรือสั่งซื้อผ่านทาง LINE Shopping หรือว่า LINE @Newtamins ได้เลยนะครับผมก็จะมีแอดมินคอย support นะครับแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับ
ครับ
ราคานี่สัมผัสได้ง่ายไหมครับ
สัมผัสได้ง่ายครับผม
ทำมาได้ง่ายครับผมเข้าถึงง่าย
แล้วก็จะบอกว่าผลลัพธ์อะมันดีผลลัพธ์เหนือกว่าราคาครับผมใช่ครับ
จริง ใช่ครับจริงครับอันนี้รับประกัน
ใช
อ่ะงั้นว่าบอสถ่ายทีลูก
่
ครับผมก็อยากจะฝาก Newtamins แม็กซีพลัสด้วยนะครับผมวิตามินสำหรับคนรุ่นใหม่ครับ ฝากด้วยนะครับผม
อ่
คร
ขอบคุณคั
า
บผมครัับ
ร บขอบคุณครับ
เออ เรียงไปเลยค่ะเรียงไปเลย
มาต่อ
ไม่ได้ว่า โอเคแล้วบอกนะจ๊ะ
ได้ครับ
จะได้กล้องงานถ่าย
เออประมาณนั้น
ขอทางนี้ ทางนี้